วันนี้เราจะมานำเสนอนิทานเวตาลเรื่องที่ เจ็ด พระเจ้าจันทสิงห์กับสัตวศีลผู้ซื่อสัตย์
ซึ่งความเดิมนะคะ พระเจ้าวิกรมาทิตย์ได้ตอบคำถามเวตาลทำให้เวตาลบินกลับไปที่ต้นอโศกเหมือนเดิม แน่นอนว่าพระเจ้าวิกรมาทิตย์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ รู้สึกว่าต้องทำให้สำเร็จ พระเจ้าวิกรมาทิตย์ก็เลยเดินกลับไปที่ต้นอโศก ไปปลดเวตาลลงมา แล้วก็เอาพาดบ่าเหมือนเดิมแล้วทั้งสองก็ออกเดินทางต่อไปสักพักหนึ่งอยู่ดีๆเวตาลก็พูดขึ้นมาว่า โอ้ เจ้าราชา เจ้ามีความมานะบากบั่นเสียเหลือเกิน เพื่อเป็นการบรรเทาความเหนื่อยของท่าน ข้าจะเล่านิทานให้ท่านฟังเพลินๆระหว่างทางเดินไง ก็ตาม เวตาลก็ไม่รอคำตอบจากพระเจ้าวิกรมาทิตย์ เวตาลได้เริ่มเล่านิทานตรงนั้นเลย เรื่องราวนี้นะคะ เริ่มต้นขึ้นที่เมืองเมืองหนึ่งที่มีชื่อเมืองว่ามาตารารึติมีพระราชาปกครอง ชื่อว่าพระเจ้าจันทสิงห์ซึ่งในเนื้อเรื่องนี้นะคะ เราขอเรียกแทนเป็นพระราชาแล้วกันนะคะ พระเจ้าจันทสิงห์เป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่ มีคุณธรรม เป็นพระราชาที่ตีเมืองนั้นเมืองนี้ก็ได้สมบัติเต็มไปหมด แต่ว่าจะไม่ยุ่งกับใครเลยที่เป็นมิตร และที่สำคัญนะคะ เป็นราชาที่ตั้งอยู่ในศีลธรรมมากๆ ใครที่เป็นเมียคนอื่น พระราชาจะไม่สนใจเลย
พระราชาคนนี้ปกครองบ้านเมืองมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเป็นชายเชื้อสายกษัตริย์ ซึ่งวรรณะไม่ได้แปลว่าพราหมณ์เป็นพราหมณ์ กษัตริย์เป็นกษัตริย์ โดยคนคนนี้เกิดในวรรณะกษัตริย์ แต่ว่าเป็นคนในวรรณะที่ค่อนข้างลำบากยากแค้น มาถึงก็ออกประกาศตัวอยู่หน้าวังแล้วเข้าไปเฝ้ากษัตริย์ แล้วบอกว่า
ข้าเป็นคนวรรณะกษัตริย์ แต่เป็นคนวรรณะกษัตริย์ที่ช่างลำบากยากแค้นเหลือเกิน ขอให้ท่านรับเลี้ยงดูข้าด้วย
ว่าแล้วก็ฉีกเสื้อผ้าตัวเองออกให้เห็นว่าเสื้อผ้าข้ามีแต่ผ้าขี้ริ้วเห็นไหม แค่หยิบขึ้นมาเนี่ยมันก็ขาดติดมือแล้ว เนื้อผ้าไม่ได้มีคุณภาพอะไรเลย ซึ่งทำให้กษัตริย์รู้สึกว่าน่าสงสาร รับมาเป็นข้าราชบริพารดีกว่า ดังนั้นก็เลยรับชายคนนี้มาเป็นข้าราชบริพารค่ะ ซึ่งวรรณกษัตริย์คือคนที่สามารถเป็นนักรบได้ พอรับเข้ามาแล้ว ชายคนนี้ก็ทำงานด้วยความซื่อสัตย์มาเรื่อยๆ ส่วนพระราชาก็ลืมไปเลยนะคะ เนื่องจากอยู่ด้วยกันทุกวันทำให้ลืมไป คนคนนี้จึงรู้สึกน้อยใจเป็นอย่างมากและพูดว่า เฮ้อ ชีวิตช่างน่าเศร้าเหลือเกิน แม้ว่าข้าจะตั้งใจทำงานเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้ทิปแม้แต่นิด ยังยากแค้นเหมือนเดิม แต่เราก็เกิดมายากแค้นแบบนี้แหละ เราก็ต้องทำงานต่อไป เขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง กษัตริย์ออกไปล่าสัตว์ ไปถึงก็ล่าสัตว์ตามปกติ แต่สักพักหมูป่าก็วิ่งตัดหน้า อยากตามหมูป่า ก็เลยควบม้าตามหมูป่าไป จนกระทั่งหลุดออกจากขบวนเสด็จทั้งหมด ทุกคนตามไม่ทันยกเว้นคนเดียวก็คือข้าราชบริพารคนนั้น
ปรากฏว่าระหว่างทางหมูป่าหายไป กษัตริย์จึงพบว่าตนเองนั้นหลงทาง จึงหันไปถามบริพารคนนั้นว่า ปรากฏว่าเราเจ้าจำทางได้หรือเปล่า ว่าเรามาจากที่ไหน เราหลงทางกันแล้วทำยังไงกันดี คนคนนั้นจึงตอบว่าข้าจำได้จำได้แม่นเลย ไม่มีปัญหาอะไร แต่ปัญหาของเราคือเราเดินทางมาค่อนข้างไกลแล้ว พระองค์น่าจะไปต่อไม่ไหว พักก่อนดีกว่าไหม น่าจะหิวน้ำ กษัตริย์ก็หิวน้ำมากๆ กษัตริย์จึงถามคนรับใช้ว่า แถวนี้มีน้ำให้ข้ากินหรือเปล่า คนรับใช้จึงบอกว่า เดี๋ยวข้าหาน้ำให้กิน จึงปีนไปที่บนต้นไม้แล้วมองไปรอบๆ จึงเห็นว่าตรงนั้นมีแม่น้ำอยู่ แล้วพากษัตริย์รีบไปที่แม่น้ำ จากนั้นจึงนั่งพักตรงที่มีน้ำแล้วเอาน้ำให้กษัตริย์และม้ากิน เมื่อกษัตริย์กินน้ำเสร็จแล้วรู้สึกว่าหิว คนรับใช้จึงแบ่งอาหารให้กิน นั่นก็คือผลมะขามป้อมอยู่ทั้งหมดสี่ผลด้วยกัน กษัตริย์จึงงงว่าเจ้าพกมะขามไปทุกที่เลยจริงๆหรอ ทำไมต้องพกมะขามป้อม ชายรับใช้จึงตอบว่าข้าเป็นแค่คนรับใช้ มีเงินไม่ค่อยพอใช้ ข้าก็เป็นคนจนแบบนี้นี่แหละ ข้าจึงพกมะขามป้อมตลอดเวลา นี่คืออาหารของข้า ข้ามีสี่ผล ก็แบ่งให้ท่านกษัตริย์ทานสองผลแล้วกัน กษัตริย์ก็รู้สึกผิดมากว่าตายแล้วนี่เราเลี้ยงคนรับใช้อีท่าไหน ให้ไม่มีข้าวกินขนาดนี้เนี่ย กษัตริย์ก็ได้กินมะขามป้อมไปสองเม็ด จากนั้นทั้งคนทั้งม้าก็พักกันเรียบร้อยแล้ว กษัตริย์จึงบอกว่าเรากลับเมืองกันเถอะ เจ้าน่าสงสารไม่ต้องวิ่งตามม้าข้าหรอก เหนื่อยตายเลย ขึ้นม้ามากับข้ามา ข้ารับใช้ตอบว่าไม่ได้ ข้าไม่อาจเอื้อม ท่านขี่ไปเถอะ เดี๋ยวข้าวิ่งตามท่านดีกว่า จากนั้นทั้งสองจึงค่อยๆเดินทางกลับไปที่เมือง เมื่อกลับไปที่เมือง กษัตริย์ก็ชื่นชมคนคนนี้ว่ามีบุญคุณกับข้าอย่างมาก ดังนั้นข้าจะจัดการเลื่อนขั้นให้ แล้วเอาแก้วแหวนเงินทองมากมายให้กับคนรับใช้จำนวนมาก และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งวันหนึ่ง ด้วยความที่ตำแหน่งของข้ารับใช้เลื่อนแล้ว กษัตริย์จึงได้มอบหมายภารกิจให้กับคนรับใช้คนนี้ แล้วบอกว่า
เจ้า
ข้าเนี่ยอยากขอลูกสาวของเมืองลังกา ซึ่งเป็นเมืองที่เป็นเกาะ เจ้าช่วยขึ้นเรือไปขอลูกสาวเขาให้ข้าได้หรือไม่
คนรับใช้จึงตอบตกลง
จึงนั่งเรือออกไป ปรากฏว่าระหว่างทาง ในขณะที่เรือแล่นๆอยู่นั้น อยู่ดีๆ ก็มีเสาธงเสาหนึ่งผุดมาจากกลางน้ำ เสาธงสีทองที่สวยมากเลย